สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็จะมามัดรวมตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีธนูนะคะ เพราะว่าราศีมังกรกับกุมและมีนได้ทำคลิปแบบเต็มๆไปแล้วนะคะ ที่เหลือเก้าราศีเนี่ย ด้วยความที่แม่หมอรีบนะก็เลยมามัดรวมกันเลยค่ะ คราวนี้คลิปนี้ก็คือทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะอ่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะสำคัญมากเลย <laughs> เอาละค่ะ ราศีแรกนะคะ ราศีเมษค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมค่ะอ่า โอ้โห ดวงความรักนะคะ ก็คือความรักของคุณน่ะ ให้ระวังนะ เกณฑ์อกหัก เกณฑ์โรคซึมเศร้านะคะ จนกระทั่งเหมือนถ้ามีใครบางคนมาชอบคุณน่ะ คุณก็จะเหมือน ไม่อยากได้ พอไม่ได้อยากได้แล้วก็ทำใจไม่ได้กับแฟนเก่าหรือคนรักเก่านะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะมีโอกาสได้เจอหรือได้พบรักครั้งใหม่ที่ลักษณะคล้ายๆกับแฟนเก่าคุณเลย อ่า มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยหาย หายจากซึมเศร้า หายจากความเครียด หายจากความอกหักนะคะ ถามว่าเร็วเร็วไหม เร็วๆนี้ เร็วๆนี้สิ จะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะคะ ราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ของคุณเนี่ย ของชาวราศีพฤษภเนี่ย ความรักเนี่ยจะ เหมือน รักเด็ก <laughs> รักเด็กนะคะ มีแฟนที่เด็กกว่า อ่า เป็นอะไรที่รักเด็กก็ต้องสายเปย์นะ ถ้าเปย์ไม่ไหวเนี่ยเด็กก็ไม่รักนะ <laughs> อ่า เป็นช่วงของการ สุขสมบูรณ์กับ กับความรักเด็กตรงนั้น <laughs> ต่อไปชาวราศีมิถุนค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ อ่ะ ความรักของคุณกำลังจะมีปัญหานะ มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาท มีเกณฑ์แบบว่าเลิกรา มีเกณฑ์จ้องจับผิดรวมถึงเกณฑ์ที่อาจจะต้องสูญเสียคนรักนะคะ โดยตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นตัวต้นเหตุนะคะ อ่า ต่อไปชาวราศีกรกฎค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ นี่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่าคุณเนี่ยจะเจอความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้จะดี มีคนให้เงิน มีคนมาเปย์ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะเปย์ ไม่ว่าเปย์เงิน เปย์เงินสดหรือสิ่งของ หรือแก้วแหวนเงินทอง มีคนเปย์นะคะ เพราะฉะนั้น คุณเนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าชู้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีคนมาชอบคุณหลายคน คุณก็เลย อ่า ชอบเขาไปหมดเลย รักทุกคนเลย <laughs> รักทุกคนรักเท่ากันด้วยนะคะ ทำได้ไง <laughs> อ่า โอเค ต่อไปชาวราศีราศีสิงห์ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนค่ะ ดวงความรักค่ะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีเสน่ห์ มีความแบบ มีความน่าชื่นชม มัน มันไม่ได้เหมือน มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเสมอไปนะ คือคนที่เขามีออร่า มีเสน่ห์เขาภูมิฐาน หรือผู้หญิงที่ดูแบบว่าเก่งอะไรพวกนี้คือน่าสนใจ คุณกำลังเป็นที่น่าสนใจให้กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่ลูกค้าคุณ หรือคนที่ผ่านตามมาเห็น เออ ด้วยความคุณมีออร่า เออ นะคะ แล้วออร่านี่มีประโยชน์มากๆเลยนะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ หรือทำงานใหม่ หรือได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงความรักอีกด้วย ถ้าถามหาถึงความรักเนี่ย คุณมีออร่า แล้วก็ภรรยาหรือสามีก็หลงรักนะคะ อ่า ได้รักครั้งใหม่กลับคืนมา ดีงาม <laughs> ต่อไปชาวราศีกันค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ อ่า ราศีกันนะคะ ถ้าแม่บอกก่อนถ้าแม่หมอพูดอะไรผิดรบกวนคอมเมนต์ได้เลยนะ ยินดีน้อมรับเลยแหละ น้อมรับนะ บางทีเรารีบไง อ่ะ อ่า ราศีกัน อ่ะ ราศีกันคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ อ่ะ ไพ่ซักเซสค่ะ ความรักเนี่ย ใครที่โสดจะเจอคู่แท้ ใครที่รอคอยคู่แท้ก็จะมาจะเข้า หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เป็นแม่คน เป็นพ่อคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณมีความดีอ่ะ ดีอ่ะ ดีงามในเรื่องของความรักเลย โดยเฉพาะเรื่องของมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะคะ อ่า ต่อไปชาวราศีตุลค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ราศีตุลคุณมีเกณฑ์อกหัก บอกเลย มีเกณฑ์อกหัก มีเกณฑ์ทะเลาะนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เช่นนั้นแล้วก็เลิก มีโอกาสเลิกค่ะ อ่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อ้โห ชาวราศีพิจิกค่ะ ได้ไพ่ใบเลิฟค่ะ คือว่าคุณเป็นที่ ที่ ที่รัก <laughs> คุณเป็นที่รักของคนทั่วไป ของคนรอบข้าง ทุกอย่างอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนมาใส่ใจและดูแลคุณ เพราะฉะนั้นความรักของคุณกับ กับแฟนคุณ กับสามี กับภรรยา หรือคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างดีงาม เพราะคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ หรืออย่างเช่น แม่แม่แฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอ็นดูนะคะเอ็นดูคุณเป็นที่น่าเอ็นดูนะคะต่อไปชาวราศีธนูค่ะคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมค่ะชาวราศีธนูค่ะในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรมากมายนะชาวราศีธนูเพราะว่ามัวแต่ทำงานมากเกินไปพอทำงานมากเกินไปลืมคนรักอืมระวังจะถูกทิ้งด้วยนะเพราะว่าทำงานจนลืมเขา เออเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ ใครอยากดูดวงก็ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ